เฮ้ยมึงกูได้ข่าวว่าเด็กมีเด็กใหม่เข้ามาเป็นพม่าด้วย
หรอวะคนไหนวะ
กูยังไม่เห็นเลยอะดิ
เฮ้ยพวก เราเจอเด็กใหม่วะที่แบบเป็นพม่าที่ตรงนั้นอ่ะ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ก็ก็ตามมาดิ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเด็กพม่า
เฮ้ยพม่า
พม่าใหม่เหรอ
เด็กใหม่อ่ะ
ทำไมรู้ว่าพวกกูต้องมากวะ
พม่า
เหมือนพม่าไง
เออ
ไอ้เหี้ยแล้วพวกมึงจะหนักหัวกับสัญชาติพม่ากูไหมล่ะ
ทำไมยะ เป็นพม่าไม่ใช่เหรอทำไมยะ
เออพม่าก็เป็นคนเหมือนกันนะเว้ย
อุ้ยชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่ออะไรก็ได้ไม่ได้อยากรู้
อ้าวถามดี
กวนนะเนี่ย
เออ
แบบนี้ดิ
พวกมึงเนี่ยกูไปคุยด้วย
เฮ้ยไปไหนอ่ะ
ห้าขอทิ้งการฆาตลง
อ้าวเด็กพม่าไปไหนวะ เด็กพม่าให้อยู่พื้นก่อนเหรอ ไปไหนเนี่ย เอ๊ะก็ไม่รู้เด็กพม่าไปไหนเนี่ยเด็กพม่าไปไหนวะ
พม่าไปไหนวะ
เนี่ยมันอยู่เนี่ย
ไอ้พม่า ไอ้พม่าไอ้พม่า
อะไรกันวะ
เฮ้ยมีเด็กเข้ามา มีนักเรียนเข้ามาใหม่นิสัยเสียมากสองคนนะ คนหนึ่งก็ตัวสูงคนหนึ่งก็ใส่แว่นจะตัวสูงเท่าไหร่กันอะร้อยตัว
เฮ้ยมึงว่านะ เรามารับน้องใหม่กันไหม
เอาดิ
สนุกดีอ่ะ
นู่นไงสองตัวนั้นไงเฮ้ย นี่ทำไมวะ
แล้วมีปัญหาอะไรเปล่า
เฮ้ยเป็นยังไงอะห้ามนี้
ทำไมวะ
แล้วมีปัญหาด้วยไอ้เตี้ย
เฮ้ยเนี่ยเป็นแค่เด็กใหม่อะห้าวแนวให้มากนะรู้ได้ว่าในถิ่นใคร
แล้วยุ่งอะไรด้วยไอ้เตี้ย
ทำไมยุ่งไม่ได้เลยเพื่อนกูอะ แหมว่าแต่คนอื่นเตี้ยตัวเองหน้าตาดีตายแหละ
เออหน้าตาเนี้ยมีเมียหรือยัง
มีแล้วเมียนมใหญ่ด้วย
อ๋อมีนมใหญ่เมียมีนมใหญ่เมียมึงใส่ชีวิตจริงแบนมากใช้แอปแต่งนะพี่
ผมแม่งกูมันไส้มานานนี่เนี่ยเนี่ยเอาเอาเลยไหมตัดทิ้งแม่ง เฮ้ย
เฮ้ยอย่าทำ
เอ้ยอย่าทำว่าเรา
ยุ่งเหี้ยอะไรด้วยอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่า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 
การบูลลี่และการกลั่นแกล้งกันเป็นสิ่งที่เห็นได้ตามทั่วไปของสังคมและโรงเรียน บางคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่กลับทำมันต่อไปเพราะคิดว่ามันสนุก แต่ความสนุกนั้นมันอาจจะทำลายความสุขของใครบางคนได้ นักเรียนที่ตายมาเพราะการบูลลี่และการกลั่นแกล้ง มีอยู่เยอะในสมัยนี้ ซึ่งไม่เพียงแค่การบูลลี่เท่านั้นที่สามารถก่อปัญหาด้านสุขภาพได้ บางครั้งการบูลลี่ก็นำพาไปสู่การทะเลาะวิวาทที่สาหัสมาก จนสามารถทำร้ายคนบางคนตายได้ เพราะงั้นละครที่เราเลือกทำวันนี้ เพื่อเป็นการให้ทุกคนตระหนักรู้ถึงความร้ายแรงของการบูลลี่และการกลั่นแกล้ง ขอบคุณ
มาดิมาดิ ไง ไงสองคนน่ะ มีเด็กเข้ามาใหม่นิสัยเสียมากอะ คนนึงก็ มีคนนึงก็ใส่แว่นตา ไม่พูดนะ
เฮ้ยรู้ได้ดินี่ถิ่นใครอะเป็นเด็กใหม่ก็อย่าห้าวดิ แหม เป็นเด็ก